ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พ่อใหญ่สอนเซอร์เวย์ก็พากันมาหาขุดมันคือเก่าแหละครับ หลังจากว่างเว้นจากถอนหอมนะครับนี่ มานำกันกับแม่บ้านพี่น้องนะครับนี่ ไปครับ ครับ ก่อนสิได้ลงมือมันก็กองทัพก็เดินด้วยท้องนะครับ กินข้าวก่อน โฮมกันกินข้าวเช้าก่อนนี่ ก่อนสิได้ลงมือขุดมันนะ ไปครับ เข้าป่าครับ ไปเลย นี่ครับพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นก็พ้อมันอีกแล้วครับนี่ นี่ครับนี่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันว่าหัวใหญ่เด้ เดี๋ยวนะ โอ้ย หัวใหญ่เติบตัวละนี่
นี่ดิ
หัวใหญ่ครับนี่ อุ้ย เดี๋ยวนะ สามหัวครับนี่ สามหัว นี่ นี่ครับนี่ แม่นหมดเลยครับนี่ อุ้ย สามหัวเลยอยู่หม่องนี้ หม่องเดียวเลย ดีๆ เดี๋ยวเอาดีๆ เอาดีมันสิหัก มาแดงหม้อนะครับนี่ มื้อนี้ อบต. แดงหม้อ หลังจากไปอุบลแล้วก็ อุบลก็ครับ ตัวนี้มันเขตอำเภอเขื่องครับนี่เอ้า
โอ้ย
มันหักแล้วบ่ล่ะ
ครับ
โอ้ อ๋อ สมบูรณ์อยู่ดอกนั่นน่ะ เอาขึ้นมา ขึ้นมาเหมือนม้วนนะ ครับนั่น
เอาหนึ่งก่อน โอ้ย อันนี้หัวเก่า
มันหัวเก่าดอกมัน เออ นั่นน่ะ โอ้ นั่น
<laughs> ปอกเปียกหมดเลย
เอา
หัวกาบเลยดิ้งแกน
เอามา ขึ้นมาไว้ เอาม้วนนี่บัดนี้ ค่อยๆ ค่อยๆ เฮ้ย อุ้ย
สับซ้ำ
นี่ สับซ้ำบ่วาย เอานี่ เอาหัวสุดท้ายนี่ เอาบัดนี้ สิได้ไปขุดอีกนี่ มานั่งถ่ายอยู่นี่ บ่แม่นแนวได้นี่ นี่ นี่ นี่
เดี๋ยว งัดกุนมันก่อน
อุ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อุ้ย ป๊าด อุ้ย พอแล้วนะ มันติ้งแล้วนะ เบิ่งพี่น้อง
สับ ป๊าด
บอกแล้วตัวบอกว่าระวัง อุ้ย ส่ำกำปั้นนี่แม่ครับนี่
กำปั้นจังได๋ล่ะ มันยาว
อุ้ย
ยังวะ
เอาครับนี่ นี่ นี่ครับนี่ เอามากองรวมกันเบิ่ง นี่ นี่ นี่ครับนี่
สับ
สับซ้ำ เห็นบ่บาดนี่ ไปครับ เดี๋ยวผมก็สิได้ไปขุดเครือใหม่นะครับบาดนี้ เอานี่ครับนี่ พ้ออีกแล้วครับนี่ นี่สองติ่งเลยเด้อนี่ ติ่งหนึ่งผ่านมาเลยบุนี่ แต่ติ่งตัวหนึ่งสักลงก็บ่ฮู้ว่าสิหัวน้อยหรือหัวใหญ่ นี่ครับนะ
อันไหนก็ลุงสางเอาเถอะเนาะ
อุ้ยหน่องใหญ่ๆเนาะนี่เนาะ มันสักลงมาเนี่ยว้าย มันติ้งแล้วบ่มันติ้งนี่ <laughs> หัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ติ้งผ่านไปผ่านมาอยู่ครับนี่ อ้าวแม่นบ่เนี่ย บ่แม่นบ่แม่น โอ้ยติ้งคือสิหัวบ่ใหญ่ดอกครับนี่
ลงเลยแท้
เฮ้ยเนาะ
เก่า
หัวติ้งเก่า
น้ำท่วมเพิ่นติล่ะ เน่า
หลังจากน้ำท่วมนี่ครับนี่เออนี่ติ้งนี่ก็แม่นนี่ โอ้ยพลาดเลยครับนี่พลาดเลย นะครับคันพ่ออีกแล้วจังค่อยสิ ให้เบิ่งครับ ไปครับคุณ ทั้งคุณเพิ่นว่า พ่อมองมันจุ่มกันอยู่ หัวเป็นกลวยๆอยู่ว่าซั่น ครับเดี๋ยวมันสิ มาให้เบิ่ง เบิ่งเบิ่งใส่
หัวงามอยู่
เออนี่หัวงามอยู่
คุณก็เห็นดิ
นี่นี่ สามคนนี่จุ่มกันอยู่นี่แสดงว่าอยู่นี่เป็นหัวครับนี่ นี่ไงพูดนะ พูด นี่นี่จุ่มกันหมดอยู่นี่นี่แหละนี่สามคนอยู่นี่นี่
นั่นพุ่นจับ
เห็นเนาะ
ทางโอจุน
เห็นล่ะ เออ มุ้ย กองเก่งเพลงเลยครับนะนะ คุณ เออกองเก่งเพลงเลย
แล้วน้ำไปน้ำอะไร
ไปครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาหัวนี่ให้เบิ้งครับนี่ ให้เบิ้งครับนี่ เด้อผมจะเอาให้เบิ้ง ลงสางเอาครับนี่ลงสางเอาเลย
ก็ห้ามมาเกี่ยวนั้นมันสิบ่ได้เนาะเขาคืน มันเป็นหัว
โอ้ยใหญ่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ปูเนาะ มันก็มันนี่เนาะปูเนาะเห็นมัน
นี่โอ้ยหัวบ่ใหญ่ปานไหนครับนี่ นี่ครับนี่หัวบ่ใหญ่ปานไหน
เดี๋ยวน้อยๆนี่เนาะ
นี่ครับ
ขาคอเลย
นี่ก็แม่นเลยครับนี่
ขาคอ
นี่นี่ครับนี่ นี่ก็แม่นนะครับนี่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  นี่ครับนี่ เดี๋ยวสิคุณให้เบิ่งอีกครับ นี่ครับอีกหัวหนึงครับนี่ หัวยางใหญ่เลยครับนี่ ไปครับเอาขึ้นก้อนครับ ครับมื้อนี้ก็สิได้เดินทางกลับแล้วครับ มันก็ค่ำแล้วก็4 โมงกว่าแล้วครับ โอ้ยกำลังย่างออกจากป่ากันเลย เช้ามาคือห่าวแท้ ยามมื้อแลงมาคือพากัน โอ้ ของเครือกะล่ม คักบ่บาดนี้
บ่ได้อะ เอาข่อยของเคียนะ
นั่น มาแล้ว
โอ้ย ทุลักทุเล ของเคียโหดแม่
ไป ไปครับ สิได้เดินทางกลับแล้วครับ สวัสดีครับ